สวัสดีครับเด็กๆอ่าวันนี้เรียนคณิตศาสตร์นะลูกชั่วโมงแรก
ค่ะ
ครูขอ test เสียงหน่อยลูกหนูได้ยินคุณครูไหม
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
โอเคน่ารักมาก
ได้ยินนะครับ
อ่าใครไม่ได้ยินใครไม่ได้ยินลูกมีใครได้ยินไหม
ได้ยิน
มีใคร
ได้ยินไหมลูกนะโอั
คร บ
โอเคครับ
ผมทำแล้ว
โอเคครับลูก
ได้ยินครับ
โอเคครับ
แต่มันต้อง
อ้าวน้องเปิดหน้านี้เห็นไหมลูกหน้านี้ที่ที่อยู่ในจอเห็นไหมครับ
ขวาหน้าไหนคะ
หน้าสิบ
เห็นครับ
หน้าสิบ
หูนะครับ
สี่
แม่
หน้าสิบสี่ลูกหน้าสิบสี่
อ่าหน้าสิบสี่หนูดูเหมือนกันไหมเหมือนกับที่คุณครูแชร์ไหมลูกนะหนูดูสิ
เหมือนไหมลูก
เหมือนไหมลูก
เหมือนค่ะ
โอเค
อ๋อใครเหมือนตอบด้วยลูกใครเหมือนตอบด้วย
คุณครูครับ หน้านี้ผมทำแล้ว
หน้าที่สิบสี่
ครับ
เห็นไหมครับ อันนั้นเรียนดูศูนย์ดูรูปข้างบนก่อน
ครับ
เขาให้น้องกากบาทรูปข้างบนเนี่ย รูปไหนที่มันไม่มีภาพเลย จะเป็นเลขศูนย์รูปไหนกากบาททับเลยลูก อ่ากาเลยน้องกาเลยครับ อ้าวใครกาแล้วยกมือ โอเคครับโอเคครับ ต่อไปนักเรียนมาดูเลขศูนย์ตัวแรก เลขศูนย์อาราบิก นักเรียนกับเลขศูนย์ไทยนักเรียนว่ามันผิดกันไหมอ่ะ มันเหมือนกันไหม เหมือนไหมลูก
เหมือน
ไม่เหมือนการเขียนไม่เหมือนเห็นไหม น้องดูเลขอาราบิกข้างบนศูนย์อาราบิกข้างบน
ไม่เหมือนครับ
จะเหมือนไข่ เห็นไหมน้องเห็นตัวตัวเลขสีแดงๆข้างบนไหมคะ น้องต้องเริ่มจุดจากข้างบนลากลงมาตามลูกศรสีแดง เห็นไหมลูกเห็นไหมลูก
เห็นครับครู
เห็นไหม อ้าวใครเห็นลองลากตามเลยลูกเริ่มจากตรงเลขหนึ่งสีแดง เลขหนึ่งสีแดง โอเคครับ เห็นไหมลูกมันจะ วงรีเหมือนไข่ อ่าน้องเขียนตามรอยก่อนลูกบรรทัดที่หนึ่ง น้องเขียนตามรอยบรรทัดที่หนึ่งก่อนลูก อ่าลองเขียนเลยลูกลองเขียนเลยเริ่มจากเลขหนึ่งสีแดงลงมานะข้างบนสุด อ่าลงมือเลยลูกลงมือเลยครับ
ผมทำตั้งนานแล้ว
เหรอทำไมน้องรีบล่ะลูก
หนูไม่ได้รีบ
ต้องรีบ ไม่ต้องรีบหรอกเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเปิดเทอมน่ะ ไม่ต้องรีบค่อยๆทำเดี๋ยวหนูทำมากแล้วหนู
ครูคะขออนุญาตไปปัสสาวะค่ะ
จ้าเชิญจ้า
โอ้ย ไม่บอกกันเลยนะ
สองบรรทัดนะศูนย์อาราบิกมีสองบรรทัดลูก เขียนให้ตรงกับข้างบนเลยใครที่เขียนแล้วนั่งรอเพื่อนนิดนึงนะ เออ
ถ้าเลขศูนย์ไทยจะเป็นวงกลมเห็นไหม เห็นไหมจะไม่เหมือนกันอันนี้เป็นวงรีอันนี้เป็นวงกลมเห็นไหม
แม่คะ
เป็นวงกลม
เขียน
เอาวินหนูเขียนเสร็จแล้วใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าน้องนั่งหนูนั่งรอเพื่อนหน่อยนะลูกนะ
คุณครูถาม
แล้วออกเส้น โอเคสวย
หมดมันทำเสร็จหมดแล้ว
สวยลูก
โอ้เก่งมากครับพี่
อืม
อ่า
อาจารย์เขียนภาพออกมานะเขียนมา
เรียนหนูเด็กศูนย์ไทย
ตอนนี้อยู่ศูนย์อยู่
เลขศูนย์
วันนี้ครูจะ ไม่ให้การบ้านแต่ให้หนูทำวันนี้เสร็จในชั่วโมงเลย เราจะได้มีเวลาดูการ์ตูนโอเคไหม วันนี้ไม่ให้
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
อ่า อ่าน้องมาแล้วใช่ไหมใครที่ไปห้องน้ำมาแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
โอเคอ่าเนาะใครเสร็จศูนย์อาราบิกแล้วยกมือขึ้น ยกมือเลยลูก
ได้ยัง
โอเคหลายคนแล้ว
ถ้าถูก
อ่าต่อไปน้องดูเลขศูนย์ไทย เห็นไหม เลขศูนย์ไทยมันจะเป็นวงกลมเลย เขาก็เริ่มจากข้างบนสีแดงเลขหนึ่งสีแดงเห็นไหมลูก
ไหนมันอยู่ตรงไหน
อ่า เริ่มลากลงไป เห็นไหมทางสีแดงมีลูกศรสีแดงน้องก็ลากตามเลยลูก
เออ ไหนครูฟังครู
ลากตามเลย โอเค
ที่เขาบอก
อ่าแล้วน้องก็ตามเลยมีสองบรรทัดลูก อ่าลากจากข้างบนลงหาข้างล่างนะให้เป็นวงกลมเลย
ข้างบนลงหาข้างล่าง
สวยๆนะลูกอย่าออกนอก
อ่าลงมือไล่เลยลูกลงมือได้เลย
เลขสี่อันนี้คือ เลขสี่ แบบไทยอ่ะ เลขศูนย์อาราบิก
เหมือนนั่น
เออ
ไม่ถึงหนึ่งนะ ลากเขาให้ลากเนี่ยตัวอย่าง ไม่ดูอะเขาให้ลากแบบนี้ลงมา
ยังอยู่เลขศูนย์อยู่เลยนะคะ ถ้าใครเสร็จศูนย์อาราบิก
อืม
ศูนย์ไทยแล้วน้องเขียนตัวหนังสือได้เลยนะลูก
แล้ว
สะกดไปด้วยสออู
นะ หมด
นอยอกลันอ่านว่าศูนย์ อ่าน้องสะกดไปด้วยนะลูกจะได้ได้ด้วยเวลาเขียน
ได้ก็เขียนลูกกลมๆนี่มันไม่เขียนตามครูเขาให้เขียนรอยตัดอย่างเงี้ยก็เขียนตามเขาสิ อืมเขียนให้มันสวย อืมโอ้ เนี่ยอย่างนั้นอ่ะ
ครูค่ะหนูเสร็จแล้วค่ะ
โอ้โหเก่งมากเลยลูกอ่ะรอแป๊บหนึ่งนะรอเพื่อนแป๊บหนึ่ง
ครูค่ะหนูเสร็จแล้วค่ะ
จ้า
เขาฝึกมา
เสร็จแล้วดูดูหน้าต่อไปได้นะหน้าที่สิบห้าลูก เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะลูกนะรอเพื่อนแป๊บหนึ่ง ไปเสร็จแล้วตอบคุณครูด้วย ไปเสร็จแล้วตอบคุณครูด้วยนะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าเสร็จหลายคนแล้วลูก รออีกแป๊บหนึ่งนะ แม่น่ารักมากเลย
อืม
ครูได้โดน
แม่กรวิภาใช่ไหมเนี่ย
ครู
น้องกรวิภาน้องเสร็จยังลูก
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค อ่าเสร็จแล้วน้อง มา
ไม่สวยแล้วแม่ไม่ดูไม่สวย เห็นไหมนี่
เลื่อนตรงไหนเดี๋ยวครูเลื่อนเอง
เสร็จแล้วค่ะครู ค่ะ
ไม่สวยเลยใหม่ลบเลย
ไปเสร็จแล้วเลื่อนหน้าต่อมาเห็นไหมลูก หน้าต่อมาเห็นไหม
อ่ะเดี๋ยวรอครูก่อน
มาไม่ใช่หน้านี้มาร์ค มาร์คอะไร เดี๋ยวกันคนละหน้าแล้วลูกคนละหน้า
ผมก็เลื่อนเลื่อนไปอีกทีหนึ่งดู
โอเค
ครูว่าแล้วตัวอย่าง
อันนี้เหรอคะ
อันนี้เหรอ
เออครับ นะ
อ่าอันหน้านี้ก่อนลูกหน้านี้ก่อน เมื่อกี้ครูเลื่อนหน้าผิดขอโทษนะจ๊ะ น้องดูหน้านี้ลูกหน้าที่สิบห้า เห็นยังครับ
แล้ว
เห็นไหม ข้างบนก็ให้น้องวาดรูปอะไรก็ได้ จำนวนห้ารูป เห็นตัวหนังสือไหม
เออ
ตัวหนังสือ
ไปดูกันเลย
หออาหาไม่โทห้า น้องเห็นไหมลูก
อาหารไปดูค่ะ
หอหีบสระอาไม่โท เดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูให้หนูทำทีหลัง
อะไร
มาดูเลขห้าอาราบิกก่อน อ่าน้องดูตัวอย่างเลขห้าอาราบิก
อ่ะ
เห็นเลขหนึ่งสีแดงไหม
ฟังครู
เห็นไหมลูกเห็นไหม น้องขีดเส้นตรงลงมา
เห็นค่ะ
ดีมากน้องขีดเส้นตรงลงมาก่อนลูกเห็นไหมแล้วก็โค้งไปตาม
ขีดเส้นตรง
เลขสองโค้งไปตามเลขสองโค้งมาโค้งมาตามสีแดง เห็นไหมแล้วหมายเลขสามคือขีดข้างบน
ต้อง
ขีดข้างบนเห็นยังลูก เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาน้องเขียนน้องต้องเขียน
ต้อง
วิธีการที่ถูกต้องต้องเขียนแบบนี้ลากตรงโค้งแล้วก็ไปขีดข้างบนหางอยู่ข้างบนขีดอันสุดท้าย
ต้องเขียน
เห็นไหมเอ่ยใครทำได้แล้ว
เออ
ตอบด้วยลูก ได้ไหม
ค่ะ
โอเคยกมือใครทำได้แล้วยกมือเลยเก่งมาก
ค่ะ ได้ค่ะ
น้องเขียนตามตัวอย่างเลยลูก เดี๋ยววาดรูปเดี๋ยวคุณครูให้วาดหลังคุณครูสอนเสร็จนะ อ่าน้องเขียน
ค่ะ
อย่างก่อน ตามรอยเลยลูก
อะไรตอบ ตรงที่
ลากลงมาลากเส้นตรง
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้โหน่ารักมากเลย
แล้วก็
สามบรรทัดนะเขียนให้ตรง บรรทัดที่หนึ่งทุกตัวเลยนะบรรทัดที่หนึ่งบรรทัดที่สองตรงกับตัวที่หนึ่งบรรทัดที่สามตรงกับตัวที่หนึ่งบรรทัดเลขจะอยู่ตรงกันหมดเลยและจะสวยมาก
ไม่ใช่ เอาใหม่ ดิ ไม่มีใครเขาทำเป็นมาแต่นี่หรอก
ที่
แต่ตรงนี้
คุณครูครับผมเสร็จแล้วครับ
มาเชิญเลยลูกไปก่อนไปเลยครับไปเลยครับ อาโปชีไปเลยลูก
ลบอ่าหน้าไหน
ครูค่ะหนูเสร็จแล้วค่ะ
อ่า
เขาเนี่ย
รอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะรอเพื่อนแป๊บหนึ่ง
ครูค่ะหนูเสร็จแล้วค่ะ
โอ้โห
ครูค่ะหนูเสร็จแล้วค่ะ
น่าจะจะ
เสร็จแล้วครับ
ฟ้า
อ้าว
ครูฟ้าเพิ่งเข้ามาค่ะทำหน้าไหนคะคร
อ้าวูมาร์คมาร์คเพิ่งมาเลยลูก
อ่ามาลูกมา
มาร์คดูหน้าหน้าสิบสี่ลูกหน้าสิบสี่
อ่าครูฟ้าดูหน้าสิบสี่ อ่าลูกอ่ะ
คุณครูคะดูเสร็จแล้วค่ะ
อ่าหน้าสิบสี่ครับ อ่าทำหน้าสิบสี่เลยลูกอ่ะ
นี่ใช่ไหม
อ้าวมาร์คมาร์คเห็นไหมลูกหน้านี้ที่ครูเรียกครูดู เห็นไหมครับ
ครูคะหนูเสร็จแล้วค่ะ
มาร์คเพิ่งเข้ามา เห็นไหมลูก เลขศูนย์ก่อน น้องมาร์คที่น้องมาร์คที่บอกเพิ่งเข้ามา
ยังไม่ได้
ได้ไหมลูก
แล้วครับเห็นแล้วครับกำลังทำอยู่ครับ
โอเคครับ
เยอะ
ครูเสร็จแล้วค่ะ
จ้า พอมาร์คมาร์คพอศูนย์เสร็จมาหน้านี้นะลูกมาหน้าเลขห้า
ทำผิด
ไม่เป็นไรมาร์คไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยวตามเพื่อนทีหลังได้เดี๋ยวครูให้
หนูทำเสร็จแล้วค่ะ
จ้า
ทีนี้หนึ่งไม่ใช่สาม
ครูคะ เสร็จแล้ว
เอ้ามาร์คครูครูกดเลยไปเลย
เด็ก
อ๋อเดี๋ยวมาดูให้ครับ ใช่ไหม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูกเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อ่าหนูเห็นหน้าเลขห้าไหมลูก
เห็นไหม
อ่าอะไร
เห็นค่ะ
ไปเสร็จหน้านี้แล้ว
ค่ะ
อ่าหนูเห็นเลขห้าใช่ไหมลูกนะ
หน้าต่อ
เนี่ย
ไปเดี๋ยว
อันเดิม สวย
ไม่ฟังเลย ถูกแต่ครูยังไม่ฟัง
หนึ่งสองสามสี่
เอา
อืม อาหาร
ไปเสร็จแล้วมีไหมห้าระบิดลูก อ้าวต่อไปหน้าต่อไป หน้าอันนี้ใช่ไหมลูก
เสร็จแล้ว
ใช่ป่ะ
ใช่
ต่อไปหนูก็ทำแล้ว
หน้าต่อไปหน้าไทย ทำไมมันเลื่อน
นี่
อ้าวต่อไปหน้านี้หน้านี้
ใช่อ่ะ
ไปหน้าที่สิบหกลูกหน้าที่สิบหก
หน้าที่สิบหกหนูก็ทำแล้ว
ทำแล้วเหรอโอ้โห อันดูอันแรกดูดูเขาให้ระบายสี ห้าปลาห้าตัว มีคนระบาย
หนูก็ระบายแล้ว
ระบายผิดมาด้วยนะ อ่าทีนี้น้องดูเลขห้าไทยลูก เลขห้าไทย เห็นไหมน้องมองเลขห้าไทยเห็นไหม
สี แล้วสี
ดูเริ่ม เริ่มจากหัวข้างล่างกลมๆข้างล่างก่อนเห็นเลขหนึ่งสีแดงไหมลูก อ่าเห็นเลขหนึ่งสีแดงไหมอ่าน้องวงกลมเลขหนึ่งสีแดงอืม
แล้วก็เขียนอยู่
ลากตามไป เห็นไหม
เห็นแต่สีส้ม
อ่าแล้วก็มา เลขสอง
ใช่
น้องน้องมาน้องเห็นเลขสองไหมลูกลากขึ้นไปเลยโค้งไป ขึ้นไปถึงหาง เห็นไหมต่อไปวกกลับ วง ตัวไม่เห็นอากาศเลขสามเห็นไหมตามลูกศรเลยลูก เห็นไหมเอ่ย
อืม
ได้ไหมได้ไหม กันนภัสน้องหนูเพิ่งเข้ามาใช่ไหมลูก ใช่ป่ะครับ
เข้ามานานแล้วค่ะ
ใช่ไหมลูก
เข้ามานานแล้วค่ะกนภัทรตั้งแต่ตอน
อ๋อ
ชั่วโมงต้น
โอเคค่ะอ่ะน้องทำนั่งทำได้เลยลูกทำได้เลยเห็นคุณแม่นั่งอยู่ด้วย คุณแม่นั่งลุ้นอยู่ลูก
พี่โรมน้ำตาลทอดไปให้หนูกิน กินหมดเลย
แล้ว
บอกครูดิวบอกบอกว่าจะเข้ามา พูดเลยไม่เสร็จ
คุณครูคะหนูขอแยกไปปัสสาวะครับ
ครับไปเลยครับกันนภัสไปเลยลูก
เขียน
อ่าน้องดูด้วยนะดูห้าตัวหนังสือด้วยนะขออาหาไม่โทห้า น้องสังเกตไม้โทนะลูกไม้โทจะอยู่ตรงหัวขอหีบตัวหัวที่สองนะ อ่ามันน้องใส่ให้ถูกด้วยนะ อ่ากันนภัสกลับมาแล้วใช่ไหมลูก
น้องพูดไป
โอเคครับ
ใช่ครับ
มันตรงกันมันตรงแถว
นาวินหนูทำงานเสร็จแล้วใช่ไหมลูก
ครับ
แล้วหนูระบายสีรูปปลาให้ครูหรือยัง
สบายแล้วครับ
ระบายแล้วครับแล้วแล้วหน้าที่เป็นเลขห้าอาราบิกนะหนูวาดรูปหรือยังลูก วาดอะไรก็ได้ของ สิ่งของอะไรก็ได้ห้าอย่าง
วาดแล้ว
วาดหรือยังครับ
เขียนนะ
ถ้าหนูวาดแล้วครับแต่การสีส้ม
ค่ะ
หน้าที่สิบห้านะลูกแล้วหนูระบายสีให้ครูหรือเปล่า
ต้องทำเหมือนแบบนี้ทุกที
เดี๋ยว ท
ระบายสีด้วยลูกระบายสีด้วยหน้าสิบห้าที่หนูวาดอะลูก
หนูจะหนู
ำ
ลงมา
ลากลงไปลงไป
ใส่ไม้ผม
ใช่
ที่นะ
ระบายแล้ว
หัว
ประมาณ นี่
หีบหัวสอง
สิบห้าโอ้
รีบ ไม่อยาก
ยาพาหนูเพิ่งเข้ามาใช่ไหม ใช่ป่ะลูก
วงนี่ก่อนดูดู
ครูคะหนูเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อโอเคค่ะเบญญาภาหนูรู้ไหมลูกว่าหน้าไหนเบญญาภา
อ๋อไม่ต้องไม่ใช่ เออทำให้ดู
ครูคะหนูเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ อืม หนังมือซ้ายด้วย
ตายแต่ตอน
อืม
จับมือเขียนอะ ตายแน่มือซ้าย
หมดนี้
สี่สิบหกคน
ก็ยัง
แล้วเธอ
โค้งไปเลย อ่า
เสร็จแล้วบ้างยกมือเร็วเสร็จแล้วตอบคุณครูด้วยลูก การชนกการชนกหนูเพิ่งเข้ามาหรือเปล่าลูก ใช่ไหมลูก
ค่ะ แล้วครับ
ครับ หนูหนูรู้ป่ะลูกว่านะเออเขาเริ่มทำกันหน้าไหนรู้หรือเปล่าลูก การชนก
ทำไป
รู้แล้วค่ะ
โอเคค่ะ
ครูขอหนังสือเล่มไหนเหรอคะ
อ้าวเห็นไหมแสดงว่าหนูเพิ่งเข้ามาใช่ไหมลูกเล่มนี้เล่มนี้ เล่มนี้ลูก
อ๋อ มาเรื่อง
เพิ่งมาใช่ไหมครับ
นี้ ว่าลูกปลาเนาะทำเสร็จแล้วค่ะ
อ่าเราทำไปหน้าสิบสิบสี่สิบห้าสิบหกสามหน้าแล้วนะลูก ทันไหมตามได้เปล่า
เขียนให้มันตัวเร็ว มีเขียนให้มันบรรทัดเต็ม
คุณครูคะเขียนเลขค่ะ ใครเสร็จแล้วค่ะ
ไปเสร็จแล้วตอบคุณครูด้วยนะ
แล้วค่ะ
โอเคค่ะ
คุณครูคะหนูเสร็จแล้วค่ะ
จ้า
คุณครูคะหนูก็เสร็จแล้วครับ
จ้า อ่าตอบมาสี่คนแล้ว
เสร็จแล้วครับ
ขนม
พูดอันนี้ก็ต้องเขียนเป็น
ให้มันเดียว
อะไรอ่ะ
ไม่ได้อืม เรียวเลย
จอมจะเลย
ให้มันเป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่มันจะ
เรียน นะครับ
ครับผม
เพราะว่าผมเขียนมาแล้ว
เมื่อยไหม
มาแล้วแหละ
เมื่อยไหม
ไปมาก
ไหมเอ่ย ไม่เมื่อยเนาะวันนี้ครูให้สามหน้าพอลูก ถ้าใครเสร็จสามหน้าแล้วน้องย้อนกลับไปหน้าที่สิบสาม หน้าที่สิบสามน้องย้อนกลับไปหน้าที่สิบสามลูก
กลับไปหน้าสิบสามใช่
อ่าน้องย้อนกลับไปหน้าสิบสามน้องลองลองนับจำนวนรูปภาพแล้วก็ ใส่เลขอาราบิกเลขไทยตัวหนังสือได้เลยอันนี้คือทดสอบ
คุณครูครับผมทำหน้านี้เสร็จแล้วครับ
หน้าสิบสามเดี๋ยวลูก อ่านั่นแหละทำได้เลย ไม่ยาก
เสร็จแล้ว ครับ
ไม่ยากเลยลูกหน้าสิบสามนะใครเสร็จสิบสี่สิบห้าสิบหกแล้วย้อนกลับมาหน้าสิบสามนะลูก
เอาครับตอบลูก เสร็จแล้วครับคุณครูบอกแล้วลูก
ครับมาก
อ่าผม หน้าสิบเจ็ดผมเสร็จแล้วครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราเรียนกันสี่หน้าถูกไหมลูก
อ่าหน้าสิบสามลูกเขียน
ย้อนกลับไปย้อนกลับไปหน้าสิบสาม
แมวกี่ตัว เลยค่ะ
กลม เขียน
ก็เป็นขนม
กลมแค่นั้น
นับดาวหนูทำได้ไหมลูกนับดาว
อืม
ทำได้ไหมคะ
ให้มัน ต่อเนื่องไป
ได้แล้วครับ
โอเคค่ะ
ติด เลยไม่ต้องงับชะงักอย่างนี้ไม่ใช่ วนไปเลย
เขียนให้เป็นสาม
เลขศูนย์เนี่ย
อืม
เนี่ย
นั่นนี่เขา
เนี่ยเขา เขียนไปเขียนไป
หนูเสร็จแล้วค่ะ
อ่าใครเสร็จทั้งหมดสี่สี่หน้าแล้วยกมือให้คุณครูดูหน่อยลูก โอเคตอบด้วยลูกว่าหนูเสร็จแล้วสี่หน้าโอเค
หนูเสร็จแล้ว
น่ารักมากเลยเก่งมากลูกเก่งมาก
ใช่
นับดาวหนูทันไหมลูกทันไหมนับดาว นับดาวทันไหมลูก
เป็นอะไร
ไหนๆก็เหมือนหัวเนี่ยหนูเขียนต่อชั้นล่างหนูก็เขียนหัวกลมๆอยู่แล้ว
อ้าวถ้าใครเสร็จแล้วออกจากที่ตรงนี้ได้เลยนะ
อ้าว เสร็จแล้วค่ะ
ให้พักลูกให้พัก
แล้วครับ
แล้วค่ะนี้ก็จะมานั่งหนังนั่งอืม
ได้แล้วครับ
สีหน้าแล้วนะวันนี้เอาแค่สี่หน้านะลูก
ครูขาหนูเสร็จแล้วค่ะ
จ้า
ครูคะหน้าไหนคะ
หนูเพิ่งเข้ามาใช่ไหมลูก เราทำกันหน้า
ครูคะหนูเสร็จแล้วค่ะ
อ่า ครูทวนหน้าให้นะลูกมีหน้าสิบสามสิบสี่สิบห้าแล้วก็สิบหกลูก สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกลูก
แล้วครับ
อ่าเสร็จแล้วใครเสร็จสิวันนี้เอาแค่สี่หน้าวันนี้ครูให้หนูชิวๆไม่ต้องทำการบ้าน
หนึ่งเจ็ดหกแล้วก็เจ็ดเจ็ดแล้วครับ
สี่เขียนสี่
อ่าอย่าลืมระบายรูปภาพระบายสีรูปภาพให้ครูด้วยนะ
สี่
โอเคไหม
ระบาย
เป็น
ค่ะ
ไงนะ
จ้า
เจ
อ่าเดี๋ยวพรุ่งวันศุกร์
เดี๋ยวเป็น
วันศุกร์เจอคุณครูอีกชั่วโมงหนึ่ง วันศุกร์ครูถึงให้การบ้านวันนี้ครูไม่ให้นะ โอเค
ที่เขียนแล้วครับ
นะมีคนบอกโอเคหลายคนแล้วโอเคมา เด้อโอเค อ่าคุณครูจะออกจากตรงนี้แล้วนะน้องนั่งทำไปเลยนะลูก โอเคนะคะ บ๊ายบาย
เอาไว้ว่าคุณครูหน่อยลูกแล้ว
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ขอบคุณกันลูกขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ครับ
สวัสดีครับ
แล้ว
วาง วางไปแล้วนะ ครูออกไป